อนที่แปด จูบแรก checklist กิจวัตรประจำวันของหมอเจตสุดหล่อ by น้องนัตตี้ หกโมงเช้าตื่นนอนพร้อมชงโปรตีนไปดื่มตอนออกกำลังกายเช็คเจ็ดโมงเช้าออกกำลังกายที่หน้าบ้านโยคะสลับกับออกไปวิ่งรอบเกาะถอดเสื้อวิ่งซะด้วยนะกล้ามนี่เป็นมัดมัดผิวนี่ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเช็ค แปดโมงเช้าดื่มกาแฟดำต่อด้วยอาหารเช้าที่จะเน้นโปรตีนเป็นหลักเนื้อไข่ปลาเมนูอาหารที่พี่หมอชอบมากที่สุดก็คือต้มเลือดหมูและไข่กระทะที่มีไข่สามฟองตามด้วยเนื้อสัตว์ท่วมๆหากเป็นมื้ออื่นก็จะเป็นแกงไตปลาใบเหลียงผัดไข่น้ำพริกกุ้งเสียบและก็คั่วกลิ้งเช็ค เก้าโมงเช้าพี่หมอจะเข้าไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดในบ้านเขาหมายเหตุบางวันก็จะออกไปตรวจสุขภาพชาวเกาะเช็ค สิบเอ็ดโมงเช้าจะออกมาดื่มกาแฟแล้วก็เข้าไปอ่านหนังสือต่อหรือยังตรวจร่างกายชาวบ้านไม่เสร็จเช็คเที่ยงบางทีพี่หมอก็จะไม่กินถ้ากินก็จะเป็นอะไรง่ายๆที่เขาสามารถทำเองได้อย่างเช่นสปาเกตตี้ขี้เมาเช็คบ่ายโมงตรงจะเป็นเวลาของเราที่จะพาพี่หมอไปผจญภัยถึงเย็นเวลาเข้านอนของพี่หมอยังไม่รู้แฮะแต่เดี๋ยวก็จะได้รู้ตอนที่เรามีโอกาสได้ไปค้างนั่นแหละฮิฮิฮิ นี่คือไดอารี่ของนัตตี้ที่จดทุกเรื่องของหมอเจตลงไปไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันไปจนถึงนิสัยและความชอบที่นัตตี้ได้พบเจอในแต่ละวันตอนที่ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมือเรียวเก็บสมุดแสนรักไว้ที่ลิ้นชักในห้องนอนก่อนจะเดินออกจากห้องก็พบว่าใครบางคนยืนรออยู่ก่อนแล้วด้วยท่าทีไม่พอใจและเมาไม้ไอ้นัทพ่อมึงซ่อนเงินไว้ที่ไหนฮะบอกกูมาหนูไม่รู้จ้ะแม่มึงจะไม่รู้ได้ยังไงมึงอยู่กับมันบอกกูมาก่อนที่กูจะหมดความอดทนหนูไม่รู้จริงๆจ้ะแม่ไว้ถามพ่อตอนกลับมาจากสะพานปลานะจ๊ะอย่าตีหนูเลยอย่ามาโกหกกู <laughs> แม่อย่าตีหนูเลย <laughs> ผู้เป็นแม่เดือดดาลคิดว่าลูกชายโกหกจึงลงไม้ลงมืออย่างที่ทำมาตลอดปกติแล้วนิสลีนภรรยาของนายหัวสิชนไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้เนื่องจากแยกออกไปอยู่อีกหลังซึ่งอยู่บนเกาะเดียวกันเพราะเหตุผลที่ว่าเธอชอบเอาผู้ชายแปลกหน้าเข้าบ้านเล่นการพนันแล้วเมามายจนไม่ได้สตินายหัวห่วงลูกจึงไล่เมียไปอยู่ที่อื่นแต่ยังส่งเงินให้ทว่านิสลีนก็เอาไปละลายกับเหล้าและการพนันหมดไม่รู้จักพอเมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็ทำลายลูกเพราะนายหัวไม่ค่อยอยู่บ้านนัตตี้จึงมักรับเคราะห์อยู่บ่อยครั้งแม่จ๋า หนูเจ็บ ไม่เอาแล้วมึงก็บอกกูมาสิว่าเงินอยู่ที่ไหนไปเอาเงินมาให้กูอ๋อกูได้ข่าวว่ามึงไปเที่ยวอ่อยหมอหมออยู่ดินอนกับเขาแล้วใช่ไหมแสดงว่าเขา ก็ต้องให้เงินมึงมาเอามาให้กูเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่จ้ะแม่ไม่ใช่แบบนั้นเลยแม่อย่าพูด